สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่านี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมภ์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ท่านจะดวงดีมีโชคลาภหรือไม่มารับฟังกันเลยนะคะดาวอาทิตย์ย้ายในวันที่ 13 เมษายนนะคะยาวไปจนถึงวันที่ 14 พฤษภาคม ปี 2567 ค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีกุมภ์เป็นช่วงที่ท่านดวงดีค่ะมีคนเมตตาอุปถัมภ์คนนิยมชมชอบเรียกได้ว่าอยู่ใกล้ชิดใครเขาก็รักและเมตตาเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะคะเรียกได้ว่าสำหรับบางท่านนั้นอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในรอบปีเลยก็ว่าได้ท่านจะได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นค่ะจะได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนนะคะท่านจะมี connection เพิ่มขึ้นปากมีเสน่ห์พูดจาน่าเชื่อถือโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีมีมธุรสวาจาพูดอะไรออกไปใครเขาก็เชื่อหากท่านตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามพูดคุยได้เลยนะคะทำให้เต็มที่มีหลักฐานประกอบการพูดด้วยยิ่งดีค่ะเพราะท่านจะทำสำเร็จเหมาะแก่การพูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญนะคะเช่นขอโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ เจรจาไกล่เกลี่ยปรับความเข้าใจกับคนที่โกรธกันอยู่งอนกันอยู่ขายงานเสนอโปรเจกต์นัดเจอลูกค้านะคะช่วงนี้วาจาโดดเด่นพูดจาการพูดคุยเจรจาต่อรอง ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้รับความสำเร็จค่ะช่วงจังหวะดีๆอย่าปล่อยให้หลุดลอยไปนะคะอยากจะพูดคุยเรื่องอะไรให้ท่านเร่งพูดคุยได้เลยอย่ารอจังหวะและเวลาค่ะเป็นช่วงที่ท่านจะมีการเดินทางบ่อยนะคะบางท่านจะได้เดินทางไกลไปถึงต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าข้ามจังหวัด จะได้เดินทางไปในที่ที่ไกลออกไปจากที่ท่านอยู่ณปัจจุบันและที่สำคัญท่านจะมีโชคลาภและข่าวดี เกี่ยวกับการเดินทางค่ะเพราะสำหรับบางท่านนั้นเดินทางเพื่อทำงานหรือว่าติดต่อธุระที่สำคัญสำคัญนั่นเองนะคะช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีของชาวราศีกุมภ์ค่ะเหมาะแก่การเริ่มต้นทำอะไรใหม่หากท่านมีโปรเจกต์หรือมีไอเดียที่อยากจะทำในช่วงที่ผ่านมานะคะแต่ยังไม่มีจังหวะและโอกาสได้ลงมือทำช่วงนี้ท่านนำมาทำได้นะคะหากท่านคิดว่า จะทำให้ท่านนั้นเกิดความมั่นคงต่อไปในภายภาคหน้าให้ค่อยๆทำค่อยๆเริ่มอย่าใจใหญ่อย่าโลภมากค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะเจ้าราศีกุมภ์มีดวงได้เริ่มต้นใหม่ค่ะ ที่สำคัญท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานเพิ่มท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการขยับขยาย ธุรกิจหรือว่าต่อยอดธุรกิจมีโอกาสนำเงินไปลงทุนหรือต่อยอดมีโอกาสได้เซ็นสัญญามีหุ้นส่วนท่านจะได้เริ่มลงมือทำในสิ่งที่ท่านได้ศึกษาหาความรู้มาดีแล้วนะคะท่านจะมีการตัดสินใจเรื่องที่สำคัญสำคัญอีกครั้งหนึ่งค่ะหากไม่เกี่ยวกับการงานก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะเป็นช่วงที่คนรอบข้างกลับมาให้การช่วยเหลือดีคนที่ท่านรู้จักจะนำพาสิ่งดีๆหรือว่านำข่าวดีมาให้กับท่านนะคะ แม้แต่คนที่ท่านร่วมหุ้นลงทุนทำอะไรด้วยก็ตามเขาก็จะมาเพื่อส่งเสริมและคอยช่วยเหลือท่าน ช่วงนี้นะคะคนรอบข้าง ท่านสามารถไว้ใจได้ค่ะเขาจะคอยช่วยเหลือและหวังดีต่อตัวท่านและท่านจะได้เจอกับคนเก่าๆที่ท่านเคยรู้จักแต่ไม่ได้เจอกันมานานนะคะจะได้เดินทางไปในที่ที่ท่านนั้นยังไม่เคยได้ไปมาก่อนค่ะท่านจะมีการติดต่อกับคนอื่นๆเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญมีงานให้ท่านได้ทำอยู่ตลอดเวลาท่านจะยุ่งอยู่กับงานไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามหรืออาชีพอะไรก็ตามท่านจะยุ่งขึ้นหลังจากวันที่ 13 เมษายนเป็นต้นไปนะคะและที่สำคัญดวงชะตาของท่าน จะค่อยๆดีขึ้น ท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะคะชาวราศีกุมภ์ และขอย้ำนะคะว่าไม่ว่าท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดก็ตามอย่าได้วิตกกังวลค่ะเพราะว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมท่านจะดีขึ้น ฉะนั้นหากท่านอยากทำอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ขอย้ำถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ท่านได้ศึกษาหาความรู้มาดีแล้วลงมือทำนะคะถ้าท่านพร้อมไม่ต้องรอจังหวะและเวลาค่ะ ทำได้เลยสำหรับท่านใดที่ยังโสดในช่วงระยะเวลานี้เรื่องดีๆมีเข้ามานะคะท่านมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ท่านถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วยเรียกได้ว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาแน่นอนค่ะและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้สำหรับบางท่านนั้นได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะอาจจะเป็นย้ายงานย้ายบริษัทนะคะหากท่านใดที่ตกงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่นะคะช่วงนี้ลุยสมัครงานให้เต็มที่ค่ะไม่ว่าจะเป็นการสมัครผ่านโลกโซเชียลออนไลน์หรือไปด้วยตัวเองทำให้หมดเลยนะคะหากท่านไม่เลือกงานมากจนเกินไปโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้งานทำค่ะหรือในช่วงระยะเวลานี้นะคะให้ท่านติดต่อคนเก่าๆคนที่เคยช่วยเหลือท่านคนที่ เคยร่วมงานกันมากับท่านนะคะให้ท่านติดต่อเข้าไปขอความช่วยเหลือจากเขาบุคคลเหล่านั้นจะสามารถช่วยเหลือท่านได้ติดต่อเข้าไปค่ะช่วงนี้หากเขาไม่ช่วยเหลือท่านหากเขาช่วยเหลือท่านทางตรงไม่ได้เขาก็จะช่วยเหลือท่านทางอ้อมด้วยการแนะนำสิ่งดีๆให้กับท่านนะคะ ช่วงนี้นะคะภาระ ของชาวราศีกุมภ์จะเพิ่มขึ้นค่ะทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวท่านจะได้ช่วยเหลือคนที่ท่านรักรู้จักบางคนไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะเป็นช่วงที่การเงินของท่านเข้ามาดีค่ะบางท่านก็จะมีรายรับมากกว่า1ช่องทางบางท่านมีดวงได้ทำงานพิเศษมีอาชีพเสริมที่2ที่3มีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อนมีดวงได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้คนใกล้ชิดหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมผลักดันและให้โอกาสท่านจะมีคนหนุนหลัง มีคนอยู่เบื้องหลังนะคะ ที่สำคัญใครบางคนจะทำให้ท่านอึดอัดใจอยู่บ้างในช่วงระยะเวลานี้นะคะแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตท่านจะรับมือกับบุคคลเหล่านี้ได้หากท่านสังเกตดีๆช่วงนี้ท่านจะมีความสุขมากขึ้นนะคะการเงินก็ไม่ถึงกับต้องนั่งเครียดหมุนเงินได้คล่องขึ้นการงานก็ถือว่าราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นปัญญาเปิดไอเดียดีแก้ไขกับปัญหาก็เก่งแต่ว่าขอเตือนนิดนึงนะคะในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะว่าท่านค่อนข้างที่จะหัวร้อนพร้อมที่จะปะทะฉะนั้นอย่าใจร้อนวู่วามควบคุมอารมณ์ให้ได้และให้ระมัดระวังคำพูดที่แรงๆระวังคำพูดที่ทำร้ายจิตใจคนฟังให้ท่านพูดก่อนคิดเสมอนะคะอย่าพูดเพราะอารมณ์หงุดหงิดโมโหหรือว่าหัวร้อนหากจะตักเตือนใครหรือจะพูดอะไรกับใครก็ตามใจเย็นลงแล้วค่อยกลับมาพูดห้ามพูดเมื่อขณะที่อารมณ์ร้อน ระวังท่านจะเดือดร้อนเพราะการกระทำของตัวเองนะคะและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้หากท่านได้ยินคำพูดที่ไม่ดีเข้าหูท่านบ้างคำพูดที่ทำร้ายจิตใจหรือว่าบั่นทอนจิตใจท่านบ้างก็ขอให้ท่านมองข้ามค่ะไม่ต้องไปเก็บมาใส่ใจคำพูดเหล่านั้นไม่สามารถมาเพิ่มเงินในบัญชีของท่านได้ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจแต่ก็อย่าได้ประมาทบุคคลเหล่านั้นนะคะเพราะในช่วงระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น นะคะงานเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นการเงินก็ถือว่าดีขึ้นคนที่ไม่ชอบหน้าท่านเขาก็เริ่มที่จะอิจฉาช่วงนี้ศัตรู เริ่มที่จะ หาทางกลั่นแกล้งมีคนนินทาลับหลังพูดจายั่วยุอารมณ์ คอยขัดแข้งขัดขามีคนพยายามเลื่อยขาเก้าอี้นี่คือสิ่งที่ท่านจะได้สัมผัสแน่นอนค่ะ ข้อดีนะคะช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไม่มีใครทำอะไรท่านได้นอกจากท่านจะทำร้ายตัวเองนะศัตรูจะแพ้ภัยตนเองและขอเตือนนิดนึงนะคะช่วงนี้หากท่านจำเป็นที่จะต้องเซ็นเอกสารต่างๆโดยเฉพาะเอกสารที่สำคัญนะคะให้ท่านนั้นอ่านเอกสารให้ดีๆอย่ามองข้ามเด็ดขาดอ่านเข้าใจดีแล้วค่อยลงมือเซ็นถ้าท่านมีความรู้สึกว่าเอกสารไม่เป็นธรรมห้ามเซ็นเด็ดขาดเพราะสิ่งเหล่านั้นจะทำให้ท่านเดือดร้อนในภายหลัง ขอย้ำ นะคะ ให้ท่านคลายความวิตกกังวลใจในช่วงระยะเวลานี้นั้น ปัญหาต่างๆท่านจะแก้ไขได้ และจะตัดสินใจอะไรก็ตามขอให้ท่านคิดให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุมอย่าตัดสินใจเร็วจนเกินไปก็พอค่ะให้ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆนะคะโดยภาพรวมดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ท่านดีขึ้นค่ะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาการเงินรายรับเพิ่มขึ้นแต่ว่ารายจ่ายยังคงสูงนะคะเป็นช่วงจังหวะที่หมุนเงินได้คล่องขึ้นมีโชคลาภในช่วงระยะเวลานี้แต่ว่าโชคลาภของท่านจะมาจากทิศทางใดเท่านั้นเองบางท่านก็ได้โชคลาภจากการงานบางท่านก็ได้โชคลาภจากการเงินบางท่านมาทีเดียวทั้งสองเรื่องทั้งการงานและการเงินนะคะข้าขออวยพรให้ทุกท่านนั้นโชคดีนะคะได้รับแต่สิ่งดีๆกราบขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะสวัสดีค่ะ